ท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ สถานีโทรทัศน์ไอทีวีร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีจะนำท่านมาที่สนามมวยชั่วคราวกลางทุ่งทานตะวันอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เพื่อชมการแข่งขันชกมวยนัดประวัติศาสตร์ศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พิชิตโลก ซึ่งเป็นการชกป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลก พี เอ บี เอ รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทครั้งที่ สิบสาม ของเจ้าของฉายาไมค์ไทสันเมืองไทยผู้มีสถิติการชก ยี่สิบสี่ ครั้ง สี่สิบห้า ยก ยี่สิบสี่ นับ สิบแปด น็อก ยอดสนั่น สามเค แบตเตอรี่ กับผู้ท้าชิงรองแชมเปี้ยนอันดับ แปด ชาวแทนซาเนีย ธีโอดอร์ ลูแอนดา ความระทึกใจจะเกิดขึ้นในเวลาข้างหน้านี้ ในโอกาสนี้ขอแนะนำคณะกรรมการและท่านผู้อุปการะคุณให้ท่านผู้ชมได้ทราบดังต่อไปนี้ ประธานอำนวยการจัดการแข่งขันประธานคณะกรรมการบริษัทสหฟาร์มจำกัด ดอกเตอร์ปัญญาโชติเทวัน ประธานกิติมศักดิ์ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษพลโทธารินสุตะพาหะ ที่ปรึกษาประธานอำนวยการแข่งขันพลโทอุดมเกตพรหม ผู้บังคับการประจำการกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีทวีเกียรติสุวรรณทัศน์ ผู้บังคับการตำรวจน้ำสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีเริงธรรมเชื้อแก้ว ประธานหอการค้าจังหวัดลพบุรีนายธวัชชัยโคสิตาพร ชาวไต้หวันที่อาศัยอยู่จังหวัดลพบุรีมิสเตอร์หวังเหลียงถุง อาจารย์โรงเรียนบาดิซอนกาลวินอาจารย์ทัศนีสิริเยี่ยม นายธนงศักดิ์ภักดีเทวา ประธานการจัดการแข่งขันนายกสมาคมหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ภูมิภาคนายประยุทธ์คงเฉลิมวัฒน์ รองประธานจัดการแข่งขันผู้จัดการกองสินค้าเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นายธนสารผู้สิริโลลังสี กรรมการผู้จัดการบริษัทผลิตภัณฑ์ สามเค จำกัดนายมณหรินทรานนท์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีพลตำรวจตรีชลัดดะเย็นสวง ผู้บัญชาการศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีพลตรีสนธยามะม่วงแก้ว อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายสวัสดิ์รัตนพิทักษ์สันติ ผู้อำนวยการโรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัยอาจารย์มานิตเกศสุข ผู้จัดการสถานีวิทยุจทลลพบุรีนายสมศักดิ์พรผุดพอง ประธานกรรมการบริษัทรุ่งเรืองทัวร์จำกัดนายชเวงลักษณวิลาส นายฤทธิ์ลือชา นายรักนิ่มดิบ ตัวแทนจากสิบสามเหรียญทาวเวอร์นายสายันกันเจียก ปรมาจารย์มวยผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครูยศธงเสนานันท์ กรรมการจัดการแข่งขันนายอดิศักดิ์นันทิยานุรักษ์ นายยงยุทธกิจวัฒนานุสน ด็อกเตอร์สนั่นรัศมี นายมนุนศักดิ์คุ้มพงพันธ์ คณะกรรมการตัดสินจากสมาคมมวยโลก พี เอ บี เอ ประกอบด้วยกรรมการสักขีพยานและให้คะแนนชาวเกาหลีใต้มิสเตอร์อลันคิม กรรมการให้คะแนนชาวไทยนายบุญช่วยทวีธนวิไกร กรรมการกรรมการให้คะแนนชาวไทยนายพายัพวันชนะ กรรมการชี้ขาดบนเวทีชาวฮอลแลนด์มิสเตอร์ราเซนโอมา โปรโมเตอร์จัดการแข่งขันนายสุรชัยรัตนสุบรรณ โปรโมเตอร์กิติมศักดิ์ผู้ยึดมั่นอุดมการณ์มวยไทยมรดกไทยมรดกโลกโปรโมเตอร์มหาชนสยามโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ และต่อไปนี้เป็นการให้กำลังใจซึ่งจะมีผู้ที่จะมอบของรางวัลให้แก่ยอดสนั่น สาม เค แบตเตอรี่มีดังต่อไปนี้กรรมการผู้จัดการบริษัทผลิตภัณฑ์ สาม เค จำกัดคุณมานะหรินทรานนท์มอบแบตเตอรี่เป็นกำลังใจให้กับทางด้านยอดสนั่น บริษัทสีพยาค้าหนังคุณสรวัตรคุ้มแผ่วพันธ์มอบหนึ่งเส้นครับทองคำให้กับยอดสนั่น นายสถานีเดินรถลพบุรีคุณสุริยาวังกานนท์มอบหนึ่งเส้นทองคำครับมอบไปกับยอดสนั่น นายกเทศมนตรีตำบลท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีคุณรังสรรค์เสียสกุลมอบหนึ่งเส้น กำนันตำบลดอนโพกำนันแจ๋วบุญคล้ายมอบหนึ่งเส้น ตัวแทนจากบริษัท เอฟ พี International ผู้ จำกัดครับเครื่องยนต์ยันมา มอบทีวีสีสิบสี่นิ้วให้กับยอดสนั่น สาม เค แบตเตอรี่ ท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พิชิตโลกณท้องทุ่งทานตะวันบนแผ่นดินประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ ถ่ายทอดสดสู่สายตาพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศในครั้งนี้ มีตำนานความเป็นมาและวัตถุประสงค์อย่างไรณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานจัดการแข่งขัน
โฆษณาสักครู่ครับ ครับเรามาดูมวยคู่ป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนซุปเปอร์เฟเธอร์เวทครับ ของ พี เอ บี เอ นะครับซึ่งก็ เป็นการชกป้องตำแหน่งครั้งที่ สิบสาม นะครับของยอดสนั่น สาม เค แบตเตอรี่ ส่วนผู้ท้าชิงนั้นธีโอดอร์ อูเอนดาจากแทนซาเนียนะครับ นี่เป็นประวัติของยอดสนั่น สาม เค แบตเตอรี่ครับอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ รายนี้น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์เมื่อเย็นวานนี้ครับ สถิติการชกทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งครับชนะ ยี่สิบสาม แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ครับ น็อก สิบเก้า ครั้ง นี่ครับแชมเปี้ยน warm up นิดหน่อย นี่เป็นผู้ท้าชิงครับมาจากแทนซาเนีย ธีโอดอร์ อูเอนดา รายนี้อายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ ร้อยสามสิบ ปอนด์ชั่งเมื่อเย็นวานนี้นะครับสถิติการชก สิบห้า ครั้งฮะชนะ สิบสาม นะฮะ ชนะ สิบสี่ ครั้งครับเสมอ หนึ่ง ครั้ง นะครับ
ขอเชิญกรรมการจับเวลาที่เวทีด้วยค่ะ
แล้วก็น็อกแปดครั้งนะครับสำหรับ ทางด้าน ทีโอดอร์ อูเอนดา ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ สิบห้า ครั้งชนะ สิบสี่ เสมอ หนึ่ง ครับ น็อกแปดครั้ง
ขอเชิญคุณป้ายกรรมการจับเวลาที่เวทีด้วยค่ะ
ผิวดำครับแทนซาเนียเป็นการป้องกันตำแหน่งครั้งที่ สิบสาม นะครับของยอดสนั่น ป้องกันมาได้ สิบสอง ครั้งแล้วนะครับ
Yes no อ๋อใต้ที่ขัด no
สำหรับการชกวันนี้
นะใส่ใต้ที่ขัดไปก็หมู่ยังไม่ทัน
ก็ทราบว่า ครับยอดสนั่นนั้น
เอาเลยไป
ยี่สิบห้า นะครับสถิติการชก ยี่สิบห้า ครั้งชนะ ยี่สิบสาม แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ครับชนะน็อกถึง สิบเก้า ครั้งนี่ครับไมค์ไทสันเมืองไทย ยอดสนั่น มีการข่มครับมีการตัดไม้ข่มน้ำทุบ มุมให้ดูซะก่อนว่าหมัดนั้นหนักขนาดไหน ดูครับยกที่หนึ่งครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและอยู่ภายใน ทุ่งตาลตะวันนะครับห้ามกระพริบตาครับมวยคู่นี้ ทางด้าน ทีโอดอร์นั้น สิบห้า ครั้งครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะ สิบสี่ ครับเสมอ หนึ่ง ครั้งน็อกถึง แปด ครั้ง แล้วก็เรื่อง การได้ยินเสียงนับนั้นก็ยังไม่เคยมีครับสำหรับทูดอร์โอ้โหโดนซ้ายเข้าไปแล้ว ทูดอร์วันนี้มาเรียกว่า ตั้งใจที่จะเอาแชมเปี้ยนกับแทนซาเนียให้ได้ครับ เป็นนักมวยที่ผ่านการชกมาอย่างโชคโชน ดำมืดตึดเลยครับ ทรหดอดทนครับ จากแทนซาเนียไม่เกรงศักดิ์ศรีครับ บอกว่ารู้ว่ายอดสนั่นนั้นหมัดหนักครับ แต่ว่าทางด้านทีโอดอร์บอกว่าไม่กลัวครับหนักเหนิกไม่สนใจขอแลกอย่างเดียวครับ วันนี้กะจะแลกกับยอดสนั่นให้รู้ดีรู้ชั่วกันไปเลย ยอดยอดสนั่นนั้นสิบเก้าน็อกนะครับ
เบรก
ต่อยมาทั้งหมดยี่สิบห้า
กดหัวไม่เอานะ
น็อกถึงสิบเก้าครับ ป้องกันตำแหน่ง พี เอ บี ได้ไว้สิบสองครั้งครับครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สิบสามหรือไม่ก็ติดตามครับ ทีโอดอร์จะเป็นผู้ให้คำตอบว่าครั้งที่สิบสาม เป็นยังไง โอ้โหนี่ครับ จากแทนซาเนีย ไม่ธรรมดานะครับเป็นแชมเปี้ยนซูเปอร์เฟเธอร์เวทของแทนซาเนีย น็อกมาแล้วแปดครั้งครับในจำนวนสิบห้าครั้งของเขา มีผู้จัดการและก็เทรนเนอร์ครับ เอ็มมานูเอลเอ็มลุนว่านี่เป็นอดีตนักมวยโอลิมปิกของแทนซาเนียครับผู้จัดการเขาหรือเทรนเนอร์ แม่ผิวนี่กล้ามเนื้อนี่แน่น
หาจุด
ฮะ
หาเป้าครับ
ก็ศึกษาเทปของยอดสนั่นมาเป็นอย่างดีครับสำหรับทางด้านทีโอดอร์ รายนี้ มีเทรนเนอร์นั้นเป็นอดีตนักมวยโอลิมปิกของแทนซาเนียนะครับมิสเตอร์เอ็มมานูเอลเอ็มลุนวา การเตรียมตัวการทำการบ้านนั้นถือว่าใช้ได้หมดยกที่หนึ่งครับสำหรับมวย ผู้ป้องกันตำแหน่งแชมป์ซูเปอร์ไลท์เวท
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ผู้ผู้ผลิตเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ พลัง เอ็ม พลังใจ
คุณสมมาตรครับ
โอ้โห ยังไงครับ โอ้โห ทีโอดอร์ทำหน้าเหย่ครับ โอ
โอ้
้
สวนเข้าไปเต็มเต็มครับ
โอ้โหโดนไม่ทัน
มา นี่แหละครับ
ขาตึงครับโอ้เป๋ครับ
โดนตรงไหนเน่าตรงนั้นครับหมัดของยอดสนั่น สามเค แบตเตอรี่ นักชกชาวไทยสากลรุ่นใหญ่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีภาพช้าให้ชมครับ
ครับ ที่เห็นทางด้านขวามือที่ใส่เสื้อขาวนั่นเป็นผู้จัดการนะครับมิสเตอร์เอมานูเอลเอ็มลุนวาในเป็นนักชกโอลิมปิกของแทนซาเนียนะครับเป็นผู้จัดการและเทรนเนอร์ ของทางด้านทีโอดอร์ เดี๋ยวเราค่อยดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับยังงงครับอาการของทีโอดอร์ยังงงครับ
ค่ะเจ้าของฉายาขวาตายซ้ายสลบนะคะเลือกเพลง
ครับเดี๋ยวเราไป
ยากสนั่นสามเคแบตเตอรี่ค่ะ
พักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูภาพช้าครับ
ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะการจัดการประกวดดังกล่าวเพื่อส่งเสริมให้คนรักสัตว์เลี้ยงและเผยแพร่สุนัขไทยบางแก้วและสุนัขไทยพันหลังอานซึ่งเฉลียวฉลาดและซื่อสัตย์นะคะ
ครับ ครับเดี๋ยวเราจะดูภาพช้านะครับ ในยกที่ผ่านมาว่าน็อกอย่างไร สำหรับทางด้านทีโอดอร์อูแอนดา ดูครับ นี่ครับเปิดเกมในยกที่สองนะครับนี่ครับโอ้โหซ้ายครับสั้นๆนะฮะ ทีโอดอร์นี่ นอน ไม่หัวศีรษะไม่ถึงพื้นนะครับดูครับทำท่าว่าจะจะลุกหรือหรือเปล่าฮะ ทำท่าว่าจะลุกไม่ลุกดีไม่ลุกฮะ กรรมการบุญช่วยนครนายกนี่นับไปถึงสิบเลยนะ ลุกไม่ขึ้นฮะพยายาม เก่งไปหมดครับ เก่งไปหมดเดี๋ยวเราจะมีนี่ครับ ที่มาเอาเข็มขัดนะครับล่มบินครับ ล่มบินครับนำเข็มขัดมา ทางอากาศนะครับ หน่วยล่มบินฮะ จะนำเข็มขัดมาให้ยอดสนั่น บินมาทางเข็มขัดนี่มาทางอากาศนะครับ มาโดยล่มบินครับเมอากาศครับเมอากาศ ชมรมล่มบินของลพบุรี นะ ชมรมร่มบินของลพบุรีครับนำเข็มขัด แชมป์ พี เอ บี เอ นี่ครับลงมาแล้ว นี่ ดูครับ ชมรมร่มบินนะครับมาเลยดูครับมาลงมาเรียบร้อยครับ เข็มขัดมาแล้วครับ
ล่มล่ม ร้านลุงที่วิทยาลพบุรีครับล่ม
ครับ สำหรับชมรมร่มบินนั้น คุณฤทธิ์ลือชาครับมาแห่งลานบุญบันดาลสระบุรีครับเป็นคนนำมาพร้อมทั้งเข็มขัด โดยฤทธิ์ลือชานะครับ นี่ครับมาแล้วครับเข็มขัด พี เอ บี เอ แชมเปี้ยนซูเปอร์เฟเธอร์เวทครับ ชมรมร่มบินนั้น ทางคุณฤทธิ์ลือชาครับ แห่งลานบุญบันดาล นะ จังหวัดสระบุรีครับเป็นผู้
ชมรมสารคาม
ฮัลโหล
พัดพัดคนบิน
ครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพลตำรวจโทธารินสุตาพาหะครับ
ชมรมพนมสารคามบินร่มบิน
ขึ้นคาดเข็มขัดให้กับยอดสนั่นครับ
ครับสำหรับผู้ที่นำเข็มขัดมานะครับชมรมร่มเป็นคุณพัฒครับชมรมพนมสารคามนะครับเป็นผู้บินเอาเข็มขัดนี้มา ชมรมร่มบิน พนมสารคามครับมามาได้อย่างสวยงามนี่ครับ คุณพัฒนะครับ รายนี้เป็นผู้นำมาเองครับโดยชมรมร่มร่มบินลงมาได้อย่างสวยงามครับนี่ครับ
ครับขอเรียนเชิญครับ พลตรีสนธยาครับ
ผู้ที่คาดเข็มขัดนะครับ
มะม่วงแก้ว
ก็จะเป็น ท่านพลตรีสนธยามะม่วงแก้ว
พร้อมทั้งดรปัญญาโชติเทวันครับ
พร้อมทั้งท่านดรปัญญาโชติเทวัน และก็นายประยุทธ์คงเฉลิมวัฒน์ประธานจัดการแข่งขัน จะเป็นผู้มอบเข็มขัดให้กับยอดสนั่น สาม เค แบตเตอรี่
ท่านสุวัฒน์พินโยเศรษฐ์ครับ
สำหรับยอดสนั่นนั้นก็คงจะต้อง เดินทางไปนู่นแล้วครับ สหรัฐหรือเปล่าตอนนี้ทราบว่าทางด้าน โปรโมเตอร์ทรงชัยกำลังเจรจากับดอนคิงครับ เพื่อจะนำยอดสนั่นไปวัดฝีมือกับนักมวย ทางด้านอเมริกาบ้าง ยังไม่แน่นะครับ จะเป็นไลท์เวทหรือซูเปอร์เฟเธอร์เวท สำหรับยอดสนั่นนั้น ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สิบสามนะครับในการป้องกันตำแหน่งของเขา ครับ ยอดสนั่น สาม เค แบตเตอรี่ ผู้ที่คาดเข็มขัดนั้นท่านพลตรีสนธยามะม่วงแก้วดรปัญญาโชติเทวัน และก็คุณประยุทธ์ คงเฉลิมวัฒน์ คุณฤทธิ์ลือชา นะครับ คุณมณะหรินทรานนท์ครับขึ้นมาอยู่บนนั้นเป็นผู้ร่วมกันคาดเข็มขัดให้กับยอดสนั่น ครับท่านพลตรีสนธยามะม่วงแก้วครับ ครับนี่ครับธีโอดอร์มาแสดงความยินดีด้วย แหมบอกว่าพลาดครับธีโอดอร์บอกว่าพลาดไป
ค่ะสำหรับช่วงนี้
ครับขอไป โฆษณาสักนิดหนึ่งครับเดี๋ยวกันมาพบกันใหม่ครับ